บรรดาญาติโยม ผู้เป็น พ่อเณร เป็นแม่เณร ทุกทุกท่าน วันนี้ก็ได้รับ เกียรติ มอบหน้าที่เป็นองค์ วิทยากร บรรยายพิเศษ บรรยายพิเศษให้เรา ให้ ลูกเณรทั้งหลาย นะได้ฟัง เณรก็ได้ทราบข่าวว่า เณรมี ลูกเณรก็บวชตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ มีเณรลูกเณรอยู่เจ็ดสิบเอ็ดรูปใช่ไหม ใช่ อ้าวทีนี้ องค์บรรยายทุกรูปทุกรูปที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะมีเข้ามาก็ดูแล้วมีโปรเจคเตอร์ นะมีสื่อบรรยายกันหมดเลย นะ แต่หลวงพี่ใช้ไม่เป็น ใช้ไม่ค่อยเป็น นะ บางที เณรนึกในใจแล้ว องค์นี้มาสงสัยจะน่าเบื่อน่าดู นะ ไม่มีสื่ออะไรให้ดูเลย ที่ไม่มีสื่อให้ดูนี่ เพราะว่ากลัวว่า ลูกเณรจะมองไม่เห็นหน้า นะเดี๋ยวจะมองจอ แต่ก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่นิดนึง นะ ว่า มีรูปร่างหน้าตาไม่ค่อยหล่อ ไม่ค่อยดี สู้ อาจารย์เลขา อำเภอพระประแดงไม่ได้ นะ หล่อกว่าหลวงพี่นะหล่อกว่าไหม อันนี้ผมไม่ได้เตรียมนะครับ ผมไม่ได้เตรียมนะครับเด็กพูดเอง อ่ะทีนี้ เราอยู่กันมากี่วันแล้วเนี่ย กี่วัน สิบวัน เจ็ดวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม อ้าว ไหน ถามจริงๆถามจริงๆตรงนี้มีอยู่เฉพาะเรา นะเราไม่ต้องกลัวใคร นะถึงจะมีโยมแม่เราอยู่บ้างเราก็ทำเหมือนไม่เห็น ไหนใครตั้งใจบวชจริงๆบ้างยกมือขึ้น โอ้โห หล่อจริงๆเลย ไหนใคร เอามือลงเอาลงตั้งใจบวชนะ จริงอ่ะ เอาไหนใคร บวชเพื่อแลกกับ โทรศัพท์มือถือบ้างยกมือขึ้น แบบมีของล่อ มีไหม เอายกมือขึ้นใครบวชเพื่อแลกกับโทรศัพท์มือถือลูกผู้ชาย แลกกับอะไร ไอโฟน รู้แล้วจะเอาไปเล่นอะไรกันคุกกี้รันใช่ไหม จะไปเล่นคุกกี้รันใช่ไหม ใช่ร้องใช่แล้วเนี่ยเอาเอา ทีนี้ ไหนๆก็บวชกันมาตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเจ็ดวันพอดี รู้จักกันมาก่อนไหมเนี่ยมีรู้จักกันมาก่อนไหม แล้วที่ไม่รู้จักกันก็มีใช่ไหม แต่เรามาอยู่ร่วมกันสัปดาห์นึงแล้วอยากรู้ไหมว่าเพื่อนเณรที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันมาที่หนึ่งรู้สึก รู้สึกกับเรายังไงอะไรเงี้ยอยากรู้ไหม อยากรู้ใช่ไหมว่าเพื่อนเนี่ย รู้สึกกับเรายังไงอ้าวถ้า ถ้าหลวงพี่บอกว่า ให้ส่งเพื่อนออกมาสองคน จะส่งใครออกมา ส่งตัวแทนออกมาสองคนจะใครออกมา เอามาสองคน เอาเร็ว เอา เอาใครคิดว่าเป็นเพื่อนกันอ่ะเป็นเพื่อนกันสนิทสนิทเลยมาสองคน มาด้านหน้าเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู เอามาเอาเอาเอา เอาสองคนนี้ก็ได้มา อ่ามา เนี่ยเนี่ยเอาเอาสองคนนั้นก็ได้ที่จูงมือกันเอาที่เหลือ เอานั่งแถวเดียวกันแล้วนี่เอาที่เหลืออยากรู้เหมือนกันไม่เป็นไรเอายืนคนละฝั่ง ยืนคนละฝั่งเอาที่เหลือ หันหน้าชนกันเอาที่เหลือหันหน้าเข้าหากัน เดี๋ยวจะรู้ว่าเพื่อนเราที่อยู่ด้วยกันเรารู้สึกยังไงหันหน้าเข้าหากันอ่า อ้าว อ้าวทีนี้ อ้าวหันหน้าเข้าหากันลูกอาเมนสามเณรอะไรเนี่ย ม่อน อันนี้ X อ้าวม่อนกับ X ยืนหันหน้าชนกันอ้าวที่เหลือดูม่อนกับ X ทำเป็นตัวอย่าง ยื่นมือขวาไปให้เพื่อนมือขวาของเราอะเข้ามาใกล้ๆกัน เอามือขวาไปใกล้ๆอีกเดี๋ยวจับไม่ถึง อ้าว ทีนี้ฟังนะ ฟังฟังฟังตั้งใจฟังดีๆโปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง เอาลงแค่ให้แค่เขาจับมือเราได้ทีนี้เพื่อนยื่นมือขวามาให้เราแล้ว หลวงพี่ อยากให้เราเงียบแป๊บหนึ่งตั้งใจนะตั้งใจเลยเงียบตั้งใจแบบตั้งสติดีๆนะ ให้เราเอามือซ้ายของเราเนี่ย มือซ้ายของเรานะ เลือกจับนิ้วใดนิ้วหนึ่งในห้านิ้วเนี่ย นิ้วใดนิ้วหนึ่งในห้านิ้วที่มือขวาของเพื่อนที่ยื่นมาให้เราอ่ะอาจจับไว้ อาจจะเอานิ้วอ่าเอานิ้วใดนิ้วหนึ่ง อ่าจับไว้นะ มือไม่ต้องจับกันมือมือขวาไม่ต้องจับกันอ่าเอาจับไว้แน่ๆนะ จับไว้เราห้ามเปลี่ยนนะ อันนี้ เป็นขั้นแรกเลยเนี่ยความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริตนะห้ามโกงอ่าดูเพื่อนข้างๆด้วยคอยดูเพื่อนข้างๆด้วยเราโกงหรือเปล่านะห้ามโกงห้ามเปลี่ยนนะ จับไปแล้วนะ จับไปแล้ว ทีนี้ นิ้วที่เราจับเนี่ยมันบอกอะไร เขาบอกว่า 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 นิ้วที่เราจับที่มือขวาของเพื่อนเนี่ยคือความรู้สึกที่เรามีต่อเพื่อน อ้าวหัวเราะแล้วหมายถึงอะไร อ้าว อยากรู้เฉลยไหม อยากรู้เฉลยนิ้วไหนก่อน โอ้โห อ้าวอ้าว ม่อน อ้าวเนนม่อนบอกว่า เอาทีละนิ้วไล่ไปเลย งั้นเดี๋ยวหลวงพี่เอาตั้งแต่นิ้วโป้งก่อน อ้าวฟังดีๆฟังดีๆเขาบอกว่า เขาบอกว่า ถ้าเพื่อนคนไหนก็แล้วแต่ เลือกจากที่นิ้วโป้งของเราเนี่ย นั้นหมายถึงว่า เพื่อนคนนั้นนะเขารู้สึกว่า เขา เคารพเรามากๆรักและเคารพเรามากๆเลย ประมาณว่าเป็นพี่เลยอ่ะ เป็นพี่เป็นพ่อเป็นน้าได้เลยอ่ะ มีไหม อ้าวมีอ้าว ไหน อ้าวต่อไป เขาบอกว่า เขาบอกว่า ถ้าเพื่อนคนไหนเลือกจับเรา ที่นิ้วชี้ ถ้าเพื่อนคนไหนเลือกจับเราที่นิ้วชี้นะ เขารู้สึกว่า เราเนี่ย เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเลย จริงว่าจริงว่า จริงอ่ะ เอาแล้ว อ้าว ต่อไปเขาบอกว่า เขาบอกว่า เขาบอกว่า ถ้าเพื่อนคนไหนก็แล้วแต่ เลือกจับเรา เลือกจับนิ้วมือของเรานะ ที่นิ้วกลาง ฟังดีๆนะที่นิ้วกลาง นั้นหมายถึงว่า เขาเริ่มไม่ชอบหน้าเราแล้วล่ะ อ๋อไม่ใช่อ่ะไม่ใช่เนาะอ๋อ เริ่มไม่ชอบหน้ากันแล้วนะอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ อ้าว ต่อไปอีกสองนิ้ว อีกสอง อีกสองนิ้วอีกสองนิ้ว เขาบอกว่า ถ้าเพื่อนคนไหนเขาเลือกจับนิ้วเรา นิ้วเรานะนิ้วมือของเราที่นิ้วนางรู้จักนิ้วนางไหม นี่นิ้วนางก่อนนิ้วก้อยอ่ะ เขาบอกว่า เพื่อนคนนั้นน่ะ เริ่มรู้สึกจะชอบเราแล้วล่ะ อ้าวและแล้วเราก็พิสูจน์ได้รู้ว่า สามเณรที่นี่ไม่ธรรมดา ฮะ เอาแล้ว อ้าวคืนนี้ก็ระวังนะเณรนะตัวใครตัวมันนะนอนรวมกันนะ เริ่มชอบกันแล้ว อ้าวที่สำคัญ ที่สำคัญ เขาบอกว่า เพื่อนคนไหน เพื่อนคนไหนนะ ที่เลือกจับนิ้วมือของเรา ที่นิ้วก้อย นั่นหมายถึงว่า เขามีความรู้สึกอยากจะแต่งงานอยู่ร่วมกับเราด้วย จบเลย เกมเลยเนนเปิดเผยท่าแท้กันมาหมดแล้ว มีไหมมีไหม ไหนแมนแมนเลยมีไหม ใครจับนิ้วก้อยเพื่อนบ้าง เอาละเดี๋ยวเสร็จบวชสามเณรพ่อดูร้อนเสร็จออกไปแต่งงานกันเลยลูก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้แนวไม่เอาเราไม่ทำอย่างประเทศอังกฤษ อ่ะเนี่ยอันนี้รอดไปไม่จับนิ้วอ่ะเนนมอนกับ เนนอะไรนะเนนเอ็กอ่ะกลับไปนั่งที่ได้อาสาธุให้เพื่อนหน่อย อ่า นิ้ว อ่าทีนี้ นะ ขำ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 คลายเครียดนิดหน่อยนะเราบวชมาอาทิตย์หนึ่งพอดี นะ อย่าไปคิดอะไรมากแต่เอาไปเล่นที่โรงเรียนได้นะ ความจริงความจริงมันต้องเล่นกับเพื่อนระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายในห้องนะผู้หญิงกับผู้ชายในห้อง เขา บอกว่า มันไม่ได้เป็นความจริงเสมอไปนะแต่มันเป็นหลัก มันเป็นจิตวิทยาแล้วก็มันเป็นหลัก อ่า เขาเรียกว่าหลักสถิติศาสตร์ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นในการเลือกจับนิ้วมันไม่ได้เป็นการทายใจได้แม่นๆหรอกนะแต่มันเป็นแค่หลักสถิติศาสตร์ทีนี้ วันนี้ หลวงพี่ก็ ที่ถามน้องเนนว่าที่ถามลูกเนนว่า อ้าวสามเณรหันมาเร็ว หันมานี่ก่อน ยังเลือกจับนิ้วไม่เสร็จอีกเหรอ อ่าทีนี้ ที่ถามน้องเนนว่า ใครตั้งใจบวชบ้าง ใครแลกโทรศัพท์บ้างบวชแลกของรางวัลนะ บ้างก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับทีนี้ เนนบวชมาได้ต้องเจ็ดวันแล้ว นะหลวงพี่ขอชื่นชม นะหลวงพี่ขอชื่นชม บวชมาได้ตั้งเจ็ดวันแล้ว เนนรู้ไหมหลวงพี่บวชมาเท่าไหร่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวใครทายถูก ให้ ไอโฟน ห้า เอส เครื่องหนึ่ง แต่ต้องไม่เอาที่ ฝาอิชิตันแล้วเปิดแล้วชิงโชคเอานะ พอไม่มีให้ อ้าวทีนี้ บวชมากี่วัน บวชมาเจ็ดวัน ใช่เหรอ เท่าไหร่เท่าไหร่ สามปี อ้าวเฉลย สิบปี ข้างหลังเท่าไหร่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่นะ ห้า นี่หลวงพี่เลขาหน้าตาผมอ่อนมากเลยเนี่ยเขาบอกผมเพิ่งบวชมาห้าพรรษา อ้าวอ้าว อ้าวเฉลยเฉลย เฉลยอ้าว หลวงพี่บวชมา ตั้งแต่ปีสามแปด เกิดยัง อ้าว แต่ที่หลวงพี่ขอชมพวกเราเนี่ยฟังนะทำไมถึงอยากชมพวกเรา ที่อยากชมพวก